นี้บีมีเรื่องจะเล่านะคะ อันนี้เป็นประสบการณ์เกี่ยวกับ น้องที่ซื้อแก้วมงคลไป นะคะ จะเล่าให้ฟังว่า เริ่มต้นเนี่ยน้องคนนี้ นะคะ ชื่อน้องแหม่ม พูดเลยขออนุญาตเขาแล้วนะคะ ก็อายุประมาณ 30 นิดๆแหละ ทีเนี้ยด้วยความ พื้นเพเขาอะอยู่ จังหวัดชัยภูมิ นะคะ มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ ตอนที่ซื้อแก้วไปอะ ครั้งแรกเลย เขาสัมผัส ก็คือฝันเห็นผู้หญิงใส่ชุดขาวนะคะ ชุดปฏิบัติธรรม ทีเนี้ย เหมือน เราไม่รู้ว่า เขาก็งงแหละ มาเล่าให้ฟังว่า เอ้ย เกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ย ทีเนี้ย จังหวะที่ตัวน้องแหม่มอ่ะจะออกจากบ้าน น้องเขา ผู้หญิงคนเนี้ยเขาก็บอกว่า เอ้ย อย่าออกไปข้างนอกนะ เพราะว่าข้างนอกอะมันจะมีลิงดำตัวใหญ่ ทีนี้พอถามน้องมาลิงดำตัวใหญ่ คืออะไร เขาบอกว่า พญาปอบ อันนี้เราก็เพิ่งรู้นะคะเนี่ย แล้วพอเขาฝันเนี่ยเขาก็ไม่ได้รู้สึกอะไร เขาก็รู้สึกว่า เออ มันก็แปลกๆเนอะ ตั้งแต่ได้แก้วมงคลมา พอ 2-3 วันถัดมา เขาก็ฝันอีกค่ะ เขาฝันเห็นหมาดำ หมาดำเนี่ย 5-6 ตัวเลยนะ ทีนี้เขาก็ไปถามแม่เขาว่า อุ๊ย แม่หนูฝันเห็นหมาดำ แม่บอกว่า หมาดำก็คือปอบ คือปอบเลย ทีเนี้ยพอ น้องเริ่มรู้สึกกลัวไง ก็เลย ไม่กล้าออกจากบ้าน นะคะ พอไม่กล้าออกจากบ้านเนี่ย เขาก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย มีอะไรแปลกๆแล้ว แล้วหลังจากที่แม่เขาอะ รู้เรื่องราวที่เขาฝันแล้วอะค่ะ มันเกิดเหตุการณ์ตรงนี้ก็คือ แม่เขาเริ่มมีอาการแปลกๆนะคะ เหมือนกับ บางทีเขาก็จะนั่งเมอๆ ทำตาแบบขวางๆ เวลาถามอย่างเงี้ย ทำตาดุๆอย่างเงี้ย น้องเขาก็เริ่มรู้สึก เอ๊ะ ทำไมแปลกๆ เขาก็เลย ไลน์มาถามบีนะคะว่า พี่บี เหมือนจริงๆอ่ะ จริงๆเขาไลน์มาคุยกันนะคะว่า เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ในส่วนของบีเนี่ย บีก็ทักถามแม่เขาพอดี ก็เอ้ยแม่เป็นยังไงบ้าง เขาก็เลยเล่าให้ฟังว่า